อันนั้นมันมะม่วงทอด
โอ้ยกินลูกชุบ
ให้บางจังวะ
โอ้ยนี่ใบไม้น้องกินไม่ได้
ออกก่อนลูก
จุ๊บเก่งค่ะลูกชุบ
เอาลูกอ่ะ
ของโปรดป๊าป๊าตอนเด็ก
ทำมาเลยอร่อย
กัดเลย
ๆชนกัน ปิ้ง
กัดเลยลูกกัด
นี่อยู่ดูป๊าป๊า ดูกัดเนาะ
นั่นแหละ
เก่งมาก
แม่น้องบ้านมาแล้วเด้
บ้านบ้านเหรอ ให้บ้ากินเหรอ
เอ้าเอามา
ยำมะม่วง
อันนั้นมันมะม่วงทอด
โอ้ยกินลูกชุบ
ให้บางจังวะ
โอ้ยนี่ใบไม้น้องกินไม่ได้
ออกก่อนลูก
จุ๊บเก่งค่ะลูกชุบ
เอาลูกอ่ะ
ของโปรดป๊าป๊าตอนเด็ก
ทำมาเลยอร่อย
กัดเลย
ๆชนกัน ปิ้ง
กัดเลยลูกกัด
นี่อยู่ดูป๊าป๊า ดูกัดเนาะ
นั่นแหละ
เก่งมาก
แม่น้องบ้านมาแล้วเด้
บ้านบ้านเหรอ ให้บ้ากินเหรอ